อยรามคำแหงสี่สิบเก้าครับ ว่างๆแต่งเพลงแก้เหงาใช่นี่ผมเอากีตาร์มาด้วย <laughs> เอากีตาร์เอาหนังสือมาอ่านครับ เผื่อว่ามันแบบ มันจะไม่ไม่ฟุ้งซ่าน ขอบคุณนะครับทุกคน กำลังใจดีมากๆทุกคนให้กำลังใจเข้ามาส่งข้อความ ดี เอ็ม มาเยอะมากๆเลยก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับก็อยากให้ทุกคน เซฟร่างกายตัวเอง อยู่ตลอดนะครับ หายไวๆนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณจริงๆครับทุกคนที่เป็นห่วงผม ไม่ลืมกินยาแน่นอนเพราะว่าผมอยากหายแล้ว <laughs> ผมอยากไปทำงานแล้ว อย่างแรกเลยออกไปนี่จะไปตัดผมก่อน เพราะว่า ผมเริ่มยาวแล้ว พักผ่อนเยอะๆนะ ได้เลยครับผม พรุ่งนี้มีเรียนออนไซต์แล้ว สู้ๆนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวก็หายแล้วครับพี่เตียว แป๊บเดียว เดี๋ยวออกไปทำเพลงด้วย ผมไม่มีไข้เลยนะทุกคนไม่มีไข้เลยแบบรู้สึกอาการเหมือนแค่แบบ เหมือนช่วงที่เราพักผ่อนน้อยแล้วมันมีไอจามมีเหมือนแบบ มันป่วยเฉยๆมันป่วยนิดๆหน่อยๆมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบ แน่นหน้าอกหรือว่า ไอตลอดเวลาขนาดนั้นตอนแรกตอนแรกคือแบบวันแรกที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิมก็คือภูมิ แปลกๆก็คือเจ็บคอเจ็บคอตั้งแต่เช้าเลยวันนั้น เจ็บคอตอนเช้าใช่ไหม ก็ตรวจก็ยังไม่เจอ ตรวจตอนเย็นสองรอบก็ไม่เจอภูมิตรวจรอบที่สามก็ขึ้นสามสองขีดขึ้นเป็นขีดจางๆแล้วก็ลองตรวจอีกรอบหนึ่งดู ก็เลยขึ้นสี่ขีดเอ้ยขึ้นสองขีด ขึ้นสี่ขีดเฉยเลย หมายถึงมันขึ้นสองขีดสองอันอ่ะก็เลยกลายเป็นสี่ขีด ไม่ไม่เครียดเลยครับตอนนี้ไม่มีความเครียดเลยครับแบบ ก็มีความกังวลบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแบบ รู้สึกว่ากำลังใจดีดีมากครับ